แทนที่ว่าประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกสวนะกกต.กลับมาโพสต์เฟซบุ๊ก นะไอเลขาธิการปปช.กลับมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าว ประชาชนไม่ได้เลือกสวแล้วสวนี่ก็เอาคนที่สมัครแม่งเลือกกันเอง แล้วเลือกกันเองอะไรยังไงและในรัฐธรรมนูญไปเขียนไว้ว่ามาตรา114ถ้าผมจำไม่ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา7สวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยในเมื่อเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยประชาชนไม่ได้เลือกคุณมาแล้วคุณจะมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยได้อย่างไรมันต้องไปแก้รัฐธรรมนูญมาตรา114นะครับมาตรา114เนี่ยอยู่กับหน้าผมเนี่ย นะครับ นะสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นะ นะครับเนี่ยในมาตรา114รัฐธรรมนูญเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ลองไปดูเนี่ยเปิดรัฐธรรมนูญเลย นี่รัฐธรรมนูญนะเนี่ยนะ มาตรา104บอกว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยก็หมายถึงว่าเป็นตัวแทนประชาชน ก็ประชาชนก็กกต.ก็โพสต์เฟซบุ๊กกับเลขาธิการโพสต์เฟซบุ๊กอะนะครับนะเยอะแยะครับเข้าไปดูกันอะ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าวแล้วเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไร สวจะเรียกว่าเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไรในเมื่อ นะเลขาธิการกกต.ก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว และมันก็ไม่ใช่ตัวแทนกูเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ตัวแทนกูกูเป็นประชาชนมันก็ต้องไปแก้มาตรา114นะครับ ไปเขียนว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยคือเป็นตัวแทนประชาชนก็ไม่ใช่ตัวแทนกูแล้วก็เลขาธิการกกต.ก็ไปโพสต์เฟซบุ๊ก ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกมันเป็นเรื่องระหว่างคนที่เขาสนใจสมัครเลือกกันเองเอ้าชิบหายเลือกกันเองแล้วกินเงินภาษีใครอ่ะภาษีกูอ่ะ นี่แหละครับ ประเทศไทยมันก็มีเรื่องแบบนี้นะโอ้โห นะผมหรือกูเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรนะที่บ้านเมืองเรา ไปเขียนว่าเป็นผู้แทนปวงชนผู้แทนประชาชนผู้แทนปวงชนชาวไทยในมาตรา114ของรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหาร ฉบับเผด็จการไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไอ้ฉบับเผด็จการพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยไม่ใช่ดูว่าอย่างเดียวเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดชื่นชอบกดแชร์มีอะไรกดได้ก็กดแม่งไป นะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับเอาไงนะมันก็ไม่เป็นธรรมเนี่ย คราวที่แล้วก็อยู่มาแล้ว5 ปีก็สวพวกนี้ใคร มาจากไหนก็มาจากลุงตู่ลุงป้อม ลุงตู่ลุงป้อมมาจากไหนมาจากการยึดอำนาจมาจากการอะไรปล้นอำนาจประชาชน การยึดอำนาจก็คือการปล้นอำนาจประชาชนแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วก็ร่างใหม่ตามใจชอบชอบแบบไหนก็เอาร่างแบบไหนแล้วกูอยู่ได้นานกูก็ร่างแบบนั้น จริงไหมครับพี่น้องครับถ้าผมพูดผิดนะขอให้ฟ้าผ่ากระบาลกูมาตรงนี้เลยนะเนี่ยสิ่งที่กูพูดเนี่ยถ้าผิดนะฟ้าผ่าเลย พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยก็ต้องช่วยกันละพิมพ์ครับแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ไปถึง นะคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.บอกว่าสสกับสวไม่เหมือนกันโอ้โห มันจะไม่เหมือนกันยังไงวะสวชุดที่แล้วเนี่ย250คนเนี่ยลุงตู่ลุงป้อมเลือกมานะใครได้คะแนนเสียงข้างมาก ก็ยกมือให้เป็นนายกลุงตู่ก็ยกให้เป็นนายกนะครับแต่พอ พิธาได้เสียงข้างมากสวยกมือให้เป็นนายกไม่ยก ไหนบอกว่าสวเป็นกลางไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เหมือนสสกกตครับคุณดูเนี่ยคุณเอาเวลาคุณพูดเนี่ยนะโดยเฉพาะเลขาธิการกกตคุณพูดความจริงให้มันหมด คราวที่แล้วสวเนี่ย250ที่มาจากลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยเป็นกลางไหมล่ะ เป็นกลางไหมล่ะ นะไม่เป็นกลางวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลเป็นไง คุณเป็นสวเป็นกลางคุณจะไปวิจารณ์ฝ่ายค้านได้ไงการวิจารณ์ก็แสดงให้เห็นว่าคุณเลือกข้างคุณเชียร์ลุงตู่ลุงป้อม นะแล้วเสร็จแล้วคุณเป็นกลางไหมล่ะสวไอ้ชุดเนี่ยกำลังจะหมดในวันที่10 11 พฤษภาเนี่ยวันที่11 พฤษภาเนี่ยเป็นกลางไหมล่ะพอพิธาได้คะแนนเสียงข้างมากแม่งมายกนะพิธาก็กลายเป็น นายก ของประชาชน นะเป็นนายกที่นอกทำเนียบ นะถูกล้อเลียนเป็นนายกรถแห่อะไรบ้างต่างทั้งที่ชนะเลือกตั้งคะแนนเสียงมากที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดพรรคก้าวไกลได้151เสียงพรรค เพื่อไทย141นะรวมกันก็ตั้งรัฐบาลได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแต่สว มันไม่ยกให้ ก็เพราะมันไม่เป็นกลางมันฝักใฝ่ใครประยุทธ์ ประวิตร นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่มีสวมาผมไม่เห็นมีเป็นกลางที่ผ่านมาแม่งก็เป็นสภาผัวเมีย บ้านใหญ่ต่างๆนะสสสสในจังหวัดต่างๆใครเป็นสสก็เมียลงสวเอาลูกบ้างลูกสะใภ้ลูกเขยบ้าง นะบ้านใหญ่ต่างๆนะครับ นะเพราะมันมีอิทธิพลอยู่แล้วมันก็เป็นสภาผัวสภาเมียพอแก้กฎหมายใหม่ <coughs> ก็บอกว่าให้เลือกกันเอง พอเลือกกันเองธนาธรกับช่อเข้าไปรณรงค์ให้คนมาสมัครสวบอกระวังจะติดคุกนะกกตบอก ระวังจะติดคุกระวังจะผิดกฎหมายนะ การไปรณรงค์ให้คนมาสมัครนี่ไม่ได้นะมันอาจจะเป็นการฮั้วกันนะ อาจจะเป็นการสมยอมนะอาจจะไม่สุจริตจะติดคุกติดตารางถูกตัดสิทธิ์นะ กกตออกมาข่มขู่นะข่มขู่ไม่พอครับ บอกว่าอะไรเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเดี๋ยวเตรียมดำเนินคดีอะไรอย่างนั้นผมถามว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งพวกคุณพวกท่านไปเอาอำนาจมาจากไหน รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้ห้าม ชวนคนมาสมัคร การชวนคนมาสมัครก็คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยกกตประชาสัมพันธ์อะไรบ้างไม่เห็นมี นะครับ การชวนคนมาสมัครก็คือประชาสัมพันธ์ให้คนเห็นความสำคัญในการสมัครสวเพราะอะไร ถ้าเราชวนคนมาสมัครเยอะๆนะครับ นะมันก็ทำให้อะไร ได้สวที่มาจากประชาชนไม่ใช่สวมาจากข้าราชการเกษียณ ตอนนี้ก็มีข้าราชการเกษียณ60 70เกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านเลี้ยงหลานแม่งเซ็งก็ประกาศตัวผมขอลงสายความมั่นคงสายกฎหมายสายอะไรต่างพวกแก่ๆเฒ่าๆพวกข้าราชการเกษียณใส่ยศเต็มยศกันเลยเครื่องบุงเครื่องแบบ พลตำรวจเอกพลเอกอะไรมากันแม่งก็เหมือนเดิมนะเอาพวกแก่ๆเฒ่าๆเหมือนเดิม นะแก่ๆเท่าๆเหมือนเดิม นะแล้วก็บอกว่าพวกนี้เป็นพวกผู้ทรงคุณวุฒิมากด้วยความรู้และประสบการณ์ นะ มากด้วยความรู้และประสบการณ์ถามนะแต่คนพวกนี้มีเขาเรียกอุดมการณ์อะไรมาเข้ามาแม่ก็รับใช้ ใครรับใช้ผู้มีอำนาจนั่นก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมเอาพวกแก่ๆเท่าๆ70 80เดินก็จะไม่ไหวหายใจก็ไม่ค่อยออกนะเข้าตำราที่เขาเรียกว่าไปเลือกไอ้พวกหวานดันใจ นะเบาหวานความดันโรคหัวใจพร้อม นั่งประชุมก็หัวใจวายตายแล้วมั้ง รถพยาบาลต้องเตรียมพร้อมเลยเครื่องช่วยหายใจ ambulance รถกู้ภัยรถนำขบวนพร้อมจะพาไปส่งไหนนะส่งวัด หรือไม่ก็ส่งโรงพยาบาลแล้วเราก็จะได้คนในพวกนี้พวกแก่จะตายอยู่แล้วล่ะ คือพวกผู้ทรงคุณวุฒิ นะนอกนั้นก็เป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการนั่นนี่ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆวันๆแม่งไม่เคยมาประชุมเลย ก็ไม่รู้รัฐธรรมนูญนี่มันจะกำหนดไว้ทำไมผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยมันไม่เคยมาประชุม นะไม่เคยเลยติดราชการติดราชการแล้วถามว่ารัฐธรรมนูญจะไปให้พวกนี้มาเป็นเพื่ออะไร และประชาชนได้ประโยชน์อะไรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสว250คนประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากสวเหล่านี้วันๆทำอะไรเห็นผลงานอะไรบ้างไม่มี แก่ๆเท่าๆ พวกเดียวกันคิดไปในทางเดียวกันนะบอกมีความอิสระอิสระอย่างไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคณะกรรมการการเลือกตั้ง อย่าไปออกระเบียบจำกัดสิทธิ์ นะแนะนำตัวเนี่ยต้องใช้วิธีการ คุยกับผู้สมัครเท่านั้นจะมาคุยกับประชาชนก็ไม่ได้จะมาโพสต์ Facebook Instagram YouTube ไลฟ์สดเหมือนพี่เดก็ไม่ได้ แรกๆกูก็คิดว่ากูจะไปสมัครสวพอกูฟังแล้วแม่งแทบจะทำหาอะไรไม่ได้ นะผมก็เลยไม่อยากจะไปสมัครนะแต่แรกคิดจะสมัครลงดูหน่อยปะ ไปช่วยประเทศชาติหน่อยไปสมัครไป สายงานกฎหมายเนี่ยในกรุงเทพได้ไม่ได้ก็ลองสมัครดูแต่เขาบอกอะไร ไลฟ์สดก็ไม่ได้ นะโพสต์เฟซบุ๊กอินสตาแกรมยูทูบทวิตเตอร์อะไรไม่ได้ถ้าอยากจะแนะนำตัว นะ ถ้าอยากจะแนะนำตัวต้องไป บอกกับเขาบอกกับผู้สมัคร กรุงเทพมี300คนก็ไปไงไปแนะนำตัวกับคนที่สมัครจะมาอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ได้จะไปส่งกันส่วนตัว ทำอะไรก็ไม่ได้นะต้องใช้กระดาษมั้งไม่กระดาษก็ส่งอิเล็กทรอนิกส์ไม่อิเล็กทรอนิกส์ก็ เรียกอะไรด้วยวาจา ถ้ามีคนสมัครด้วยกันสมมติว่าทนายมีสัก500คนก็ต้องไปบอกเขา500คนแล้วไม่รู้มันอยู่ที่ไหนแล้วจะไปบอกไงบอกแนะนำตัวเฉพาะผู้สมัครจะมาจัดไลฟ์สดแบบผมไม่ได้แล้วถ้าเกิดผมไปลงเนี่ยผมก็มาจัดรายการไม่ได้ ผมก็คิดถึง FC แต่วันๆจะมาจัดรายการยังไง นะเพราะว่าแม่งก็จะโดนเล่นหาว่าใช้สื่อ เอาเปรียบเพื่อนเอาโดนอีกติดคุกอะไรต่ออะไรโดนปรับโดนตัดติดโอ้ยแม่งแทบจะกระดุกกระดิกอะไรไม่ได้เลย นะครับจะเผยแพร่อะไรต่างๆก็ได้ไปทำเว็บไซต์ CNET 67ก็โดนกกต.ขู่นะ บางทีก็เรียกมาเตือนแต่ผมบอกว่าแม่งเป็นการขู่อะ ขู่นะ ถ้าขืนยังประชาสัมพันธ์ระดมคนมาสมัครอะไรต่างๆนะ เสี่ยงผิดกฎหมายติดคุกเนี่ยโอ้โห ขู่ชิบหายเลยแต่กกต.บอกเขาบอกเขาเตือน นะก็อยากจะถามว่าไปเอากฎหมายอะไรมามันไม่มีกฎหมายห้ามนะในการรณรงค์ให้คนมาสมัคร เขาไม่ได้มาบอกเลยว่าให้มาสมัครเสร็จแล้วมาเลือกกูถ้าแบบนี้ มันเขาเรียกว่าการจัดตั้ง แต่ถ้าเขาบอกว่ามาสมัครกันเยอะๆสมัคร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 เราจะได้สวที่มาจากประชาชน นะครับ ผมว่านะเชิญคนมาสมัครแม่งไม่มีความผิดหรอกแต่ว่า